เอียงกายอาทางแถวเรียงรายมาไอไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นลำโซพีก็ออกมาแทนลำ ชีวิตเยลำมันนา ต้องถึงว่าเสียงเพลงยอมนำก็แกละออกความก็ยังจำแต่สู้มันทำเก็บความมาหลายปีผ่านคนทุกเดือนก็ต้องมายืนราเรงอะไรลำทำเพลงเห็นจังหวะดีดี มายังไงก็สายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่กันที่กันมา โอ้ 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 ละนา จากคนที่จ้า บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง มันเดียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสาใจน่าจะดูออกไป ไม่อยากหาโชว์ ขอบังเอวสาสาด้านหน้าเวทีแน่จ้า บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแซวเร็วสะใจน่าจะดูบอกไป ไม่อยากหาโชว์ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีบ้านพักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะคะ เสียงปรบมือจวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยจ้าเด้อ Thank you ชิคโกแลตค่ะ
โอเคซิกาเลตสนอกแท่งจิวซิกาเลตมาแต่ใส่
เอาก็เฮ็ดบ่คือหมูนะพ่อเนาะก็ยังว่าหลายเฮ็ดลืนบ้านลืนเมืองเพิ่นยังว่า
ว่าสลืนเลยแม่น้ำบ่ท่านแม่เนาะ
แมน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าจำบ่ได้ค่ะ
ทา งไหนเอา ทางชลบุรี
ทางชลบุรี
ระยองแน่กรุงเทพน้ำ
อ๋อแปลว่าผสมกันอยู่ในหนีเบิร์ดที่สัน
มาตาฉะเชิงเศร้าพร้อมเอาอยู่นี่เหมือนเนาะอีสานบ้านเฮามาตุ่มกันที่นี่เหมือนเนี่ย
ฟ้า ขอเสียงคนอีสานนะจ๊ะ
ห้าว่าเป็นคนอีสานกับมีอยู่นี่เห็นไหมทีมงานเจ็ดประจันบานน่ะ
โอ้ของแท้เด้มาย่ำใจก็มีแต่เพิ่นตามเด้พ่อ
แมนอันนี้ของจริงอันนี้ของแท้
แม่น จ้า โอ้ยเนาะ อีหล่าขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวซะก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิบ่ฮู้จักว่าอีนี่หน่อยเนี่ยมันมาแต่ไส
เอามาแต่ใส่หน่อยเอา
สวัสดีค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้าชื่อจริงเด็กหญิงรัตนาพรหอมหัวนะจ้าอายุ17ปีค่ะบ้านเลขที่14หมู่4ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะลูกแม่หน่อยเด้อจ้า
อันนี้ล่ะข่อยน้ำสื่อว่าถือคือนี่
เอาโอ้ยเนาะ
บ้านเลขที่4หมู่14นี่แหละ
เอาก็บอกเพิ่นถึกละตัว
คือบอก42 24
โอ้ ยไม่ได้พ่ออันนี้หนูไม่บอกนะจ๊ะ สองตัวว่าฉันไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไปกันต่อกันละกัน
ไปใส่เย็บ
เอาพาเพิ่นมวนต่อ
ที่ว่าสิไปทางไหนอีกมื้ออื่นพ่อกันอยู่ที่
แม
หัวสนามบินเครือสหพัฒน์ ส่งลูกสาวกลับบ้านน้ำเด้อวันที่4นะครับอยู่ที่ กินซ่ารังสิตนะครับ มื้ออื่นไปเครือสหพัฒน์ไปยามอยู่หันเป็นวันหยุดด้วยนะครับ
แมนค่ะ โอ้ยเนี่ยบ่เห็น บอกในเด้อจ้าเด้อว่าอยู่ไส ขอบคุณบ้านหัวน้ำนะคะ เล่นตา ดำดำกอดมุดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บทุนหมอสามยังนำเสียงใจที่ ออกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้ ความฝันมาจบอยู่หลัง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่คอยให้กำลังใจอีหลาขอบพระคุณทางงานเบื้องหลังนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจตลอดมา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยทุกคนเด้อจ้าอีหลาค่ะพ่อพ่อแม่ FC เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลองได้ซอยกันลองในเด้อจ้าเด้อ พร้อมกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝันมา ขอบพระคุณหลายๆจ้า ลำลำด้วยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ ม่วนกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันละกันค่ะ